ช่วงนี้กำลังอินกับทฤษฎีหนึ่งมาก ที่มีคนมาบอกว่าจริง ๆ แล้วโลกเราอะเหมือนกับหนัง The Matrix เป็นโลกจำลองขนาดใหญ่ แล้วทุกคนก็มีอวตารก็คือตัวเราในตอนนี้
ซึ่ง แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องจิตวิญญาณ ที่บอกว่าเราทุกคนมีบททดสอบเลยต้องมาอยู่บนโลกนี้ ซึ่งเรื่องที่ถูกทดสอบก็จะต่างกันออกไป แล้วพระพุทธเจ้าก็คือคนที่นิพพาน log out ออกจากโลกนี้ได้สำเร็จ ถ้าไม่ผ่านบททดสอบเราก็จะเป็นอวตารวนไป หรือก็คือเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ แล้วมันก็แอบเชื่อมโยงกับศาสตร์การดูดวงเหมือนกันนะ feel เหมือนเราขอแนวข้อสอบจากอาจารย์อะแต่สุดท้ายคนที่เลือกการกระทำก็คือเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการฟังนะทุกคน เราฟังแล้วมันสนุกดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ถ้าเปรียบว่าตอนนี้เราทุกคนกำลังเล่นเกมชีวิต บางคนก็แค่อยากใช้ชีวิต บางคนก็อยากจะทำตามเป้าหมาย บางคนก็แค่อยากจะอยู่เพื่อรักใคร บางคนก็อยากจะอยู่เพื่อรักตัวเอง จริง ๆ มันน่าจะมีอีกเยอะเลยที่ชีวิตหนึ่งจะเลือกทำได้ แต่ไม่ว่าจะเลือกยังไงเราเชื่อว่าการรักษาสมดุลคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วมันก็จะไปลิงก์กับเรื่องทางสายกลาง หรือว่าพวกแบบหยินกับหยางที่คนเขาชอบพูดกันอะสมมุติเช่นแบบว่าอย่าโฟกัสแต่ objective แต่เราควรโฟกัสกับการใช้ชีวิตไปด้วยเหมือนกัน แล้วชีวิตอะมันจะต้องมีเรื่องที่ดีและเรื่องไม่ดีเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ แต่สุดท้ายแล้วสุขและทุกข์มันก็ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป เลือกเส้นทางที่เราจะไม่เสียดายทีหลังก็พอมั้ง แล้วทุกคนว่าไงคิดว่าตัวเองโดนทดสอบเรื่องอะไรอยู่